ตอนที่ 21 แม่งเอ้ย ทำไมพลังฉันถึงใช้ได้เฉพาะตอนที่อยู่ในสภาพแบบนั้นวะ ต่างโลกนี่แม่งบัดซบจริงๆ ตูอยากกลับบ้านโว้ย เฮ้อ ออกเหรอ ดินแดนเผ่าออก ดินแดนเผ่าเอล โดนเป่าจนข้ามมาดินแดนใกล้ๆดินแดนเผ่าออกจริงนะ มองมาทำหาอะไรวะ ไอชิบหายออกมาดิวะ เดี๋ยวฆ่าแม่งเลย เฮ้อ ทำไมมาหลายตัวจังวะ ขอโทษทีชุน เจ้าพวกนั้นกำลังไล่ตามฉันอยู่น่ะ ฮึบ โย่ ไม่เจอกันนานเลยนะ เลจิ ไอ้หอกเอ้ย แล้วจนถึงตอนนี้แกมัวทำอะไรอยู่ฟะ ก็สู้กับพวกตัวที่มาเก่งมันเก่งๆอยู่น่ะ แต่ดินแดนนี้ไม่มีตัวไหนตึงมือเลย ก็พยายามเลือกสู้คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ แต่เจ้าอ่อนเกิน จนทำเอารู้สึกแย่เลย ก็มาทำกล้ามากนะเจ้ามนุษย์ ละราชา ก็แค่ทำตามใจตัวเองนี่หว่า ไอ้บ้าการต่อสู้เอ้ย ก็ช่างเถอะ ยังไงฉันก็ไม่ได้สนใจไอ้สงครามดินแดนอยู่แล้ว อย่างนั้นเองเหรอ แล้วจะทำยังไงกับพวกแม่งล่ะ ไม่รู้สิ ฉันไม่ชอบสู้กับพวกมันด้วยสิ พวกแม่งเยอะขนาดนี้คงเหนื่อยน่าดูนะ เออ ชุน ไปทำอะไรมาน่ะ ถึงได้สภาพเป็นงั้น ไม่รู้หรอกนะว่าแพ้ใครมา แต่นายอ่อนแอสุดในหมู่พวกเราแล้ว ถ้ายังฝืนต่อไปจะตายเอานะ เอาเถอะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นห่วงอะไรหรอก ฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้ว นี่เลจิ เดี๋ยวฉันจัดการกับพวกมันทั้งหมดเอง หลังจากนี้มีเรื่องจะคุยด้วย โอ้ นี่มันบ่อน้ำพุร้อนที่ฉันทำนี่ วิ่งแบบนั้นจะลื่นเอานะ ฟู่ ดีใจด้วยนะที่ผลกระทบของการใช้มหาบาเรียครั้งนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น สุดท้ายตาขวาที่ก็น่าฟื้นตัวได้นะ ขอโทษนะที่ยัดเยียดอะไรต่างๆมากมายให้เธอที่เป็นคนต่อสู้ไม่เก่งน่ะ ถ้ารู้สึกผิดจริงๆก็ช่วยกลับมาเป็นราชินีอีกครั้งทีสิครับ ให้กลับไปเป็นราชินีค่อนข้างจะยุ่งยากน่ะ จะให้กลับไปเป็นคงต้องถอนคำสาปให้ได้ก่อน ถ้ากลับไปเป็นด้วยร่างนี้ละก็ มีหวังได้เกิดความตื่นตระหนกแน่ เผ่าเอลฟ์ไม่ได้ร่วมกันภายใต้การปกครองของเธอ ไม่อยากให้พวกเขาแตกแยกกันเพราะฉันน่ะ ยังไงทันทีที่พวกเขารู้ว่าท่านพี่ยังมีชีวิตอยู่ ความตื่นตระหนกก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วค่ะ หากยังอยู่ในร่างเดิมก็คงจะใช้ความสามารถความงามและความสามารถพิเศษของฉันให้พวกเขารวบรวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ฉันได้แหละนะ ยังไงก็เถอะ อย่างน้อยท่านพี่ก็น่าจะบอกฉันหน่อยก็ได้นี่คะว่ายังมีชีวิตอยู่ ทำไมไม่ได้เลยเหรอ ช่วยไม่ได้นี่นา ก็ก่อนหน้านี้ฉันไม่มีทางพิสูจน์ได้เลยนี่ว่าฉันเป็นตัวจริง จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้นี่แหละ ไหนจะยังมีพวกที่พยายามปลอมตัวเป็นฉันหวังมาครองราชย์อีก พวกเราคือเมกุเองจ้า คงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าตุ๊กตายัดนุ่นคือราชินีน่ะ พวกนั้นไม่ได้พยายามให้ดูเหมือนฉันเลยด้วยซ้ำ จริงด้วยค่ะ ยังจำพวกนั้นได้อยู่นะเลย ทำไมพวกนั้นถึงได้พยายามจะครองราชย์กันนะ ไม่รู้สิ แต่ว่าเพราะเราได้รับชัยชนะด้วยจำนวนที่แตกต่างในสงครามครั้งล่าสุด เผ่าเอลฟ์หลายคนก็เลยเริ่มฝันไปไกลกันแล้ว อย่างแรกเลย เผ่าเอลฟ์แทบไม่ได้เข้าสังคมกับเผ่าอื่นเลย แถมด้านการทูตเองก็แย่ ต่อให้จะยึดครองโลกก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก เพราะอย่างนั้นแหละ หลังจากมหาสงครามเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างเผ่า ฉันเลยแบ่งพื้นที่ดินแดนเท่าๆกัน ตั้งใจสร้างมหาบาเรียในดินแดนเอลฟ์และให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ว้า ทว่ามีใครบางคนร่ายคำสาปใส่ฉัน สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการที่เผ่าต่างๆสู้รบชิงดินแดน การห้ามปรามพวกหัวรุนแรงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ขอบคุณนะซากุ ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่ได้เรื่องไปซะทุกอย่างนี่คะ แค่ไม่เก่งเรื่องต่อสู้เฉยๆ ฟูฟูนั่นสินะ แต่ว่าแต่คนที่ท่านพี่พามาด้วยนี่เป็นคนพิเศษเหรอคะ คนพิเศษ ไม่ใช่หรอก เทสึยะเป็นลูกศิษย์น่ะ ลูกศิษย์เหรอคะ เช็ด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  คนที่มีลิมิตเลเวล 1ทำไมแข็งแกร่งขนาดนั้น ฝึกไหนเหรอคะ เอิม เขาเป็นกรณีพิเศษน่ะ เขาเป็นคนต่างโลกที่บังเอิญถูกจับถูกได้มหาสกิลลับ มหาสกิลลับต่างโลก ที่จริงแล้วตอนที่ฉันกำลังค้นหาวิธีจะขจัดคำสาปของตน ฉันได้เจอสาบรรณานุกรมโบราณเข้า มันบอกว่าผู้ที่มาจากต่างโลกจะมีเลเวลที่สูงโต่ง มันกล่าวถึงการมีอยู่ของวิชาอัญเชิญมนุษย์ตัวตนที่เรียกว่าผู้กล้า แสดงว่าเผ่ามนุษย์มีวิชานั้นสินะคะ เหตุผลที่วิชาที่แข็งแกร่งขนาดนั้นไม่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย อาจจะเป็นเพราะเป็นวิชาที่ไม่สามารถทำได้ง่าย เท่าที่ฉันรู้ก็คือ นี่น่ะเป็นครั้งแรกที่คนต่างโลกมาปรากฏตัวในโลกนี้ สั้นๆก็คือที่แข็งแกร่งก็เพราะเขามาจากต่างโลกเดียวกันกับผู้กล้าสินะ นั่นเลยทำให้เขาพิเศษ หรือว่าฉันคิดเข้าใจความหมายของคำว่าพิเศษของซากุผิดไป วางใจได้น่า เทสึยะน่ะพิเศษ แต่เขาเองก็เป็นลูกศิษย์ฉันนะ แบบนี้นี่เอง เธอเชื่อใจเขาได้นะ ในเมื่อท่านพี่ยอมรับเขาแล้ว ก็หมายความว่าฉันเข้าหาเขาได้สินะ ฉันไม่ได้เข้าใจเหรอ เพราะเป็นพี่น้องกันแหละมั้งถึงได้คล้ายกันแบบนี้ หมายความว่าไงกันคะ เฮ้ย ฉันเองก็จะเอาเขามาเป็นสามียังไงเล่า ยังไงซะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเขาเอาไว้คนเดียวอยู่แล้ว ถ้าซากุชอบเขาก็เหมือนกัน ฉันก็ไม่รังเกียจหรอกนะที่จะแบ่งเขาให้น่ะ แต่ฟังนะ ฉันต้องเป็นคนแรก คนแรกเนี่ยหมายความยังไงเหรอ คนแรกก็คือคนแรกยังไงเล่า นี่เลิกยกได้แล้ว งั้นจากนี้ไปฉันจะเรียกเขาคนนั้นมานะคะท่านพี่ ว่าไงนะ จะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ จะพูดอีกครั้งนะคะ ท่านแม่ทัพเลม่า ตอนนี้ท่านเมกุได้กลับมาแล้ว ฝ่าบาทต้องคืนบัลลังก์ค่ะ 60 ปีที่ผ่านมา ฝ่าบาทได้ทรงเป็นผู้ปกครองดินแดนของเรา ท่านกำลังเสียมารยาทอยู่นะ เจ้าปกครองปราสาทรัสเฟนา ท่านลูฟา นครหลวงฟาราซิออน แว็กเซล ลักเฟนา ก็เอาแต่ปกป้องดินแดนของเราไง เลยไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพราะอย่างนั้นไงถึงได้ถูกมนุษย์โจมตี อย่างแรกเลย เมื่อ 60 ปีที่แล้วฝั่งเราเป็นผู้บัญชาการเผ่าอื่น และขจัดเผ่ามนุษย์ออกไป เราเป็นเผ่าที่มีอำนาจเหนือกว่าที่สุดในโลกนี้ และได้ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นเผ่าที่ยึดครองโลก แต่ว่าฝ่าบาทผู้ที่ทรงสืบทอดตำแหน่งของท่านเมกุไม่เคยแม้แต่บุกรุกดินแดนอื่นด้วยซ้ำ มันนำไปสู่การฝึกกองทัพทหารที่น้อยลงและทำให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้น ฝ่าบาทช่วยลงบัลลังก์และคืนให้ท่านเมกุด้วยเพคะ ถ้าฉันเป็นราชินีฉันเองก็จะไม่รุกรานดินแดนอื่นด้วยเหมือนกันนะ ยัยซากุ น่าสงสารอะ เข้าใจที่ท่านพี่ลูฟ่าจะสื่อนะคะ แต่ฉันคืนบัลลังก์ให้กับท่านพี่ไม่ได้หรอก เพราะว่าถ้าผู้ที่นั่งบัลลังก์เป็นตุ๊กตายัดนุ่นแบบนี้คนอื่นจะสนับสนุนราชินีเหรอ น่ารักจัง น่ารักจัง พวกเขาเชื่อเหรอ เอ๊ะ เชื่อด้วยเหรอ อะแฮ่ม นอกจากนี้ ตอนนี้ท่านพี่เป็นสมาชิกของกิลด์ พอภารกิจเสร็จสิ้นก็ต้องกลับไปที่กิลด์ ผู้สูงส่งอย่างท่านเมกุเป็นสมาชิกกิลด์งั้นเหรอ ในครั้งนี้กิลด์ไม่ได้ช่วยเราเอาไว้ แม้แต่ตอนที่เรากำลังหารือ พวกเขาก็ได้ไปคุ้มกันปราสาทแบล็คเซลซึ่งเป็นท่านพี่ที่ยึดคืนมาได้ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สู้ดีนัก ดิฉันไม่อยากควบคุมตัวสมาชิกของพวกเขาและมีปัญหากับกิลด์ค่ะ พูดให้ถูกก็คือ ฉันได้รับการปฏิบัติเหมือนคล้ายกับสมาชิกต่างหาก แล้วถ้าให้รับภารกิจอื่นแล้วกลับมาที่นี่อีกครั้งล่ะ เกี่ยวกับเรื่องนั้น ที่จริงแล้วครั้งนี้ถือเป็นกรณีพิเศษ หลังจากนี้ฉันคงไม่ได้มาที่ดินแดนเอลฟ์อีกสักพัก แถมฉันเองก็ติดหนี้กิลด์อยู่ใบอนุญาตก็ยังคงเป็นแบบนั้นชั่วคราว ผู้สูงส่งอย่างท่านเมกุติดหนี้ ยังเริ่มไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ช่วยหยุดทำเรื่องที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของพวกเราเผ่าเอลฟ์จะได้ไหมคะ ไม่เอาไหนเลยนะคะ เธอว่าใครไม่เอาไหนกันน่ะ แล้วมีอะไรจะเถียงไหมล่ะคะ อย่าหยุดเถอะค่ะ นี่ไม่ใช่เวลามาจะมาทะเลาะกันเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังน่ากังวลอยู่ดี ที่ผู้สูงส่งอย่างท่านเมกุต้องไปยังสถานที่อันตรายในรูปร่างเช่นนั้นน่ะ อันตรายเหรอ สำหรับฉันน่ะ จะปลอดภัยที่สุดถ้าได้อยู่ข้างๆคนคนนั้น